Doraemอนตอนเนคไทอยากให้ทุกอย่าง
ดีจังได้รถบังคับคันใหม่มาอีกแล้วเหรอ
การ์ตูนเล่มใหม่ๆก็เพียบเลยอ่ะ
แถมมีเกมใหม่ๆอีกตั้งเยอะเลยอ่ะ ดีจังเลยนะ
ดีจังเลยนะ
ก็นะ พ่อมีอะไรใหม่ๆออกมาพ่อแม่ลุงป้าไม่ก็พี่เซเนคิจิจะคอยซื้อมาให้ฉันอยู่ตลอดตลอดเลยอ่ะ
ดีจังนะ
ดีจังนะ
ฉันนั้นไม่ได้อยากได้เลยแท้ๆไม่รู้ทำไมทุกคนถึงได้บอกว่าอยากซื้อให้อ่ะคงจะเป็นเพราะว่าฉันเป็นเด็กน่ารักละมั้งเนอะ
เจอขี้โม้ชะมัด
ฮะ นี่ซึเนโอรถบังคับคันใหม่นั่นน่ะยังไม่มีร่องรอยของการใช้เลยนี่นะใช่เปล่าฮะ
ฮะ เออก็ใช่อ่ะ
ดีละเดี๋ยวฉันจะเอาไปทดลองวิ่งให้ละกัน
ฮะ ฮะ อะ
ฉันจะเอาไปทดลองวิ่งให้ได้ยินเปล่า
เอาว้าวยินดีผุดๆเลยฝากด้วยนะแอนนะ
นี่
อ่ะงั้นขอฉันด้วยนะขอฉันลองมั่งนะ
ไม่ได้โนบิตะมาเข้าห่วยแตกเดี๋ยวของฉันพัง
จะอะไรก็นักหนาเชียวรถบังคับมันก็ทำได้แค่วิ่งไปทีซ้ายทีขวาทีเท่านั้นแหละ ของแบบนั้นเนี่ยนะ ที่จริงมันก็น่าอิจฉาจังเลยอ่ะดีจังเลยนะมีคนซื้อของให้เยอะแยะ เพราะคนน่ารักคนก็เลยอยากซื้อให้เหรอ เอ๊ะฮะ <laughs>
หืมมีอะไรเหรอ
ไม่อยากซื้อรถบังคับให้ผมบ้างเหรอครับ
ลูกไม่สบายหรือเปล่านะ
ถึงจะหงุดหงิดแต่ก็อิจฉาจังเลยแฮะ มีคนซื้อเกมกับของเล่นแพงๆให้ตั้งขนาดนั้น ฉันก็อยากให้ใครมาพูดบ้างจังเลยว่ามีของอยากจะให้นะ
อืมเออ อืม ส่วนอันนี้นี่เองเหรอ
นี่ได้ฟังอยู่บ้างหรือเปล่า
อืมคือ
ไม่ได้ฟังเลยสิท่า
เออเออเออ
นี่
อืมอยู่ไหนอยู่ไหนเออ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 
นี่นี่ โดราเอมอน
ปัดโถเอ้ยเสาซีจริงๆนะฉันยุ่งอยู่นะ
นี่มีบ้างหรือเปล่าของวิเศษที่ทำให้ทุกคนบอกว่าฉันอยากจะให้น่ะ
อืมอืมอ๋อก็เออ
ขอของวิเศษที่ทำให้อยากจะให้ทีสิ
อืมอ๋อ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  เออเอาไปเอาไป
อ้าว แล้วนี่มันคืออะไรเหรอ
เนคไทอยากให้
แล้วใช่ยังไงอ่ะ
ก็แค่ผูกรอบคอเหมือนผูกเนคไทก็พอ
เอ๊ะ <laughs> ทีนี้คนก็จะเอาของเล่นใหม่ๆมาให้ฉันเยอะแยะเลย <laughs> ขอบใจมากนะ
อืม เออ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 
เนคไทนี่ก็ผูกกันยังไงวะ แบบนี้คงพอใช้ได้แล้วมั้ง
โนบิตะ
โอ้โหได้ค่าขนมทันทีโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ
เอานี่ พูดอะไรนะค่าขนมเพิ่งให้ไปอาทิตย์ก่อนไงไปซื้อขนมมันจูสำหรับเลี้ยงแขกมาให้แม่หน่อยนะเร็วๆด้วย รีบไปรีบมาด้วยล่ะ
อะไรเนี่ยไม่เห็นจะได้ผลเลยสักนิดเอ้ยเดี๋ยวก่อน เราเพิ่งผูกเนคไทเมื่อตะกี้นี่เองนี่เนาะ บางทีถ้าเดินเดินไป
อาโนบิตะฉันให้นะ
รับพี่ไว้ด้วยนะ
ฉันยกให้ฉันยกให้เอาไปเลยเอาไปเลย
อะไรนี่เลย
ไปก่อนนะครับ
เอาคุณเดียวอุดหนุนนะครับ
อะไรเนี่ยเดินมายังไม่เจอใครสักคนหนึ่งเลย ถ้าไม่เจอคนก็คงไม่ได้ของละมั้ง ค่อยๆกลับบ้านไปก็แล้วกัน
รถรุ่นล่าสุดนี่วิ่งได้เจ๋งกว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
ฮะซาเนโอะกับใจแอนนี่นะ ถือรถบังคับคันเมื่อกี้นี่มาด้วย
เอาไปเลยโนบิตะเพื่อนรัก
เอาไปเลยโนบิตะเพื่อน love
โย่
โย่
อ่ะ อ้าว เฮ้ยแล้วกัน เอาไงเป็นเงี้ย
ชักหิวแล้วดิ
จริงด้วยอะหิวเหมือนกันอะ
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมากเลย นายสองคนหิวอยู่แล้วสิฉันยกขนมมันจูนี่ให้เลยนะ
เอ๊ะจะดีเหรอ
อุ้ยโนบิตะนี่ใจกว้างกว่าที่คิดแน่ขอบใจมากเพื่อน
ฉันชอบมันจูร้านนี้มากเลยอร่อย
ใช่ก้อนใจดีจัง
สเนโอใจแอนช่วยคืนมันจูนั่นมาทีสเนโอใจแอนโอ้โห โธ่ทำไมเราถึงยกของพวกนั้นไปให้อะทำไงดีอะแบบนี้โดนแม่ดุแน่ๆเลยเฮ้ย ฮะ
รองเท้าไหลหายไปแล้วจะใส่อะไรกลับบ้าน
เออ เออ เออ
ทำไง
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมาก
เอ๊ะ
หยุดร้องไห้เถอะนะพี่ยกรองเท้าให้อะ
ขอบคุณนะคะ
เออคราวนี้ให้กระทั่งรองเท้าเลยเหรอ นี่หรือว่าเด็กไทยนี่ไม่ได้ทำให้คนอื่นอยากให้ของเราแต่ว่าทำให้เราเป็นอยากให้ของคนอื่นมากกว่าฮะ
เอ๊ะว่าแต่โนบิตะจะเอาเน็กไทอยากให้ไปทำไมนะ
คือไม่นะแบบนี้ต้องรีบเอาออกอ่ะ แกะไม่ออกโดราเอมอนเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะยังไงก็ต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ
แย่แล้วสิลืมเอาผ้าเช็ดหน้ามา
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมาก
โอ้ยก็จะไปเดทแท้ๆเลยถ้าคนเหงื่อเยอะอย่างเราไม่มีผ้าเช็ดหน้าแล้วก็จะกล้าไปเดทได้ยังไงเนี่ย
นี่ครับพี่ชาย
หา
ผมยกภาชนะให้ครับ
เอ๊ะแต่ว่า
เวลาลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันเอาเนี่ยไปเช็ดเหงื่อแล้วก็เดทให้สำเร็จเลยนะฮะ
ขอบใจนะ ขอบใจมากจริงๆ
<laughs> สู้คณะสุดหล่อแม่การได้แบ่งปันนี่มันดีจริงๆ <laughs> เฮ้ยนั่นมันภาชนะที่ชิซุกะให้อะ เขาอุตส่าห์ให้มาในวันเกิดแถมยังปักชื่อเราด้วยโอ้ยตายแล้วโอ้ยหยุดก่อนฮะขอภาชนะนั้นคืนผมด้วยครับคุณน้าขอผ้าเช็ดหน้าคืนคุณน้าคนนั้นน่ะคุณน้าคนนั้นอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ ขอโทษด้วยนะชิซุกะ
นี่นะโอ้ระวังระวังด้วยนะหอจังนะ
เฮ้ยไม่เอานะ อย่านะฉันไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
เสื้อผ้าเปียกหมดเลย
อยากจะให้ อยากจะให้อยากจะให้มากๆเลย เอาพี่ยกเสื้อกับกางเกงให้
เอ๊ะ
รีบๆเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะเอา
โอ้ย
โอ้ย ว้าย โอ้ตายแล้วทำคอนแทคเลนส์ตก
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มาก
โอ้ยตกอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย
ๆเอานี่คุณดูครับเวลาลำบากต้องช่วยเหลือกันผมยกแว่นอันนี้ให้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฮะ ไว้ อุ้ยอะไรเนี่ย
ร้องทำไมอะ
อะไรกันเนี่ยเด็กคนนี้ฮะ
อะไรลูกใครอ่ะแต่งตัวโป๊
ดูอะไรกัน
ทำไมอ่ะ
ย
ยังไงเนี่ย
เป็นไรอ่ะฮะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
กกน
พี่ไม่สบายหรือเปล่า
เนี่ย เสื้อผ้าไม่ใส่
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่นะคือว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้น
บ้าเปล่า
ดูดิ
นะ แย่แล้ว ไม่นะ
เฮ้ยตายเธอเด็กคนนี้นี่ แค่ไปซื้อมันจูทำไมถึงหายไปนานนักนะ
เออเสร็จสักที
เออโดราเอมอน
เออครับ
โนบิตะไปทำอะไรอยู่เหรอรู้บ้างไหมฮะ
เออเอ๊ะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเอาซะเลยนะเนี่ยนะตอนนี้เจออ๋ออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
อยากจะให้
โอ้ย
อยากจะให้
อือฮึ
อยากจะให้มากมากเชิญครับทุกคนเข้ามาได้เลย
เออ
จริงเหรอเนี่ยฮะ
ครับเชิญ
เอา
ได้จริงนะ
ครับ
มากันเต็มเลย
ไป
เข้าไปด้วยนะ
เอ้ยใจดีจริงเลย
เชิญครับไม่ต้องเกรงใจ
เออใจดีมาก
โอ้ดีดีดี
อ่ะ
อืม
ใครจะเอาที่แขวนร่มบ้างโอเคหยิบไปเลยครับ
อืม หาเสียงหรือเปล่าเนี่ย
ในสวนมีราวตากผ้าด้วยนะหยิบไปได้เลยครับ
แปลกเลยนะดีจังเลย
อันนี้โนบิตะโนบิตะ
นี่โนบิตะลูกคิดอะไรของลูกเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะ โดราเอมอนทำไมเอาของแบบนี้มาให้ฉันใช้อ่ะ
ก็โนบิตะบอกว่าช่างเถอะรีบถอดเนคไทนั่นเร็วเข้า
ก็ฉันผูกแน่นไปหน่อยมันเลยแกะไม่ออก
อะว่าไงนะ
ขอทีวีหน่อยครับ
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมาก
เฮ้ย
ทีวีอยู่ตรงนี้เลยครับเชิญเลย
เดี๋ยว
โนบิตะ
ครับ นักเรียนตรงนั้นอ่ะเอาตู้เย็นไปเลยไป
ขอบใจนะ
ส่วนหนูอยากได้แมวค่ะ
อ๋อได้เลยมันอาจจะกลมแล้วก็สีตุ่นไปหน่อยนะแต่ก็รับไปเลยเอาไป
ไม่อยากได้อ่ะ
พวกเรากำลังจะแต่งงานกันค่ะ
อยากได้บ้านไว้อยู่กันสองคนน่ะ
โอเคเอาบ้านหลังนี้ไปเลย
นี่โนบิตะ
การได้แบ่งปันนี่มันช่างดีจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวจะแจกไปเรื่อยๆจะยกให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้ โนบิตะนี่โนบิตะนี่แน่ ยุ่งนัก
ฮะ
โนบิตะ โนบิตะ กลับบ้านดีกว่า
กลับเหอะไป
ไม่เอาอ่ะกลับดี
อยู่
อืม
กว่า
ไร้ประโยชน์
นี่มันเรื่องอะไรกันฮะ มันจูที่ฝากซื้อล่ะ เงินค่าของล่ะ
ก็โดราเอมอนเขาเป็นต้นเหตุนะฮะ
อ้าวฉันเหรอ
เอ้าก็ถ้าพูดกันจริงๆโดราเอมอนเป็นคนเอาของวิเศษนั่นออกมาให้ฉันน่ะ
โอ้นายนั่นแหละนะดันอยากได้ของคนอื่นแบบหน้าไม่อายอ่ะ
โดราเอมอนเอาผิดที่ไม่ฟังฉันพูดให้จบให้ดีๆอ่ะ
ไม่ไหวเลยนายไม่ได้เรื่อง
พอได้แล้วทั้งสองคนนั่นแหละ
เออเอย
คร
คัรับครับ
บ
ว่าไงคะ
เออเธอนี่แหละใช่เลย
เออเออเฮ้ออุ้ย
คุณเป็นใครกันคะ
คือว่าลูกชายของคุณช่วยเหลือผมเอาไว้นะครับ
อ๋ออ๋อคนเมื่อตะกี้นี้
<laughs> เข้าใจสำหรับผ้าเช็ดหน้านะ เพราะเธอฉันยืมผ้าเช็ดหน้าเด็ดเลยไปได้สวย และทีนี้พวกเราก็เลยตกลงที่จะแต่งงานกันนะเอ้ย
เออค่ะ นี่นะคะแทนคำขอบคุณนะคะ
โอ้โอ้โอ้แหมเกรงใจจัง อุ๊ยตาย มันจูร้านหน้าสถานีด้วย
ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อลูกชายของฉันนะคะ
อุตส่าห์ช่วยลูกสาวของฉันไว้ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆนะคะอ่ะนี่ค่ะ
อุ๊ยไม่หรอกค่ะ
พวกผมตั้งใจว่าจะเป็นคนดีที่เอื้อเฟื้อต่อทุกคนแล้วก็สร้างครอบครัวที่มีความสุข ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เออเอย
ลูกชายคุณเป็นเด็กดีที่น่าชื่นชมจังเลยนะคะ
เออใช่ใช่คนน่าชื่นชมแน่หรือเปล่าเนาะเออแต่ว่าเอาเถอะนะถือว่าดีแล้วล่ะยังไงก็ได้มันจูกลับมาแล้วนี่นะ <laughs>